สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมอบความรู้สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับงานช่างนะครับ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านเรือนนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้มานะครับ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าช่างประปาฉบับบ้านๆอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ วางอยู่ตรงหน้านะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ซื้อมานะครับ มันก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับ แบบปรับระดับได้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้มาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แต่ราคาจริงนะครับที่ขายในร้านนะครับ ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้คูปองส่งฟรีนะครับ แล้วก็ใช้ Shopee Coin นะครับ เป็นส่วนลดในการซื้อมานะครับ ก็เลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับหากเพื่อนๆดูแล้วสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปชมได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าได้ส่วนลดด้วย แล้วก็ซื้อในวันที่เบิ้ลๆด้วยนะครับ ก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าช่างประปาฉบับบ้านๆซื้อมานะครับชมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรอบๆนะครับ ว่าเจ้าบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มเจ้าโคมไฟปรับระดับได้นี้นะครับ รอบๆมันเป็นยังไงครับสำหรับด้านนี้นะครับ ก็จะนี่นะครับ ก็จะบรรจุมาในกล่องเลยนะครับเป็นผิวมันเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับ โคมไฟที่หลังจากประกอบเสร็จนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆซื้อมาเป็นสีดำนะครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น เอ ที หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับโคมไฟนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากประกอบแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตามรูปนี้นะครับ ใช้สำหรับ ตั้งที่โต๊ะทำงานนะครับ หรือโต๊ะเขียนหนังสือได้นะครับ อันนี้ในรูปนี้เป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ หัวของโคมไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแกะให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ สำหรับเจ้าโคมไฟ ตั้งโต๊ะแบบปรับระดับได้นะครับ มีทั้งหมดสามสีนะครับ ภายในร้านนี้นะครับ ก็ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับ เราก็สิ่งแรกนะครับ เราก็จะพบกับ นะครับ เป็นเจ้าตัวโคมไฟนะครับ ก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ถุงมาแล้วก็อันนี้มัดยางมาเลยนะครับ อันนี้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับ ขั้วเกลียวประหยัดไฟ ขั้วเกลียว แอล อี ดี ปกติทั่วๆไปที่เราซื้อได้ตาม ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นะครับ ก็เป็นชิ้นแรกที่เราเจอนะครับ อยู่ในกล่อง ส่วนชิ้นที่สองนะครับ นี่นะครับ เขาก็มีหลอดไฟมาให้ด้วยนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เห็นในรายละเอียดระบุมาว่าเป็น ห้า วัตต์นะครับ มันจะมี สาม วัตต์ ห้า วัตต์นะครับ แต่นี้ไม่ได้ติ๊กมานะครับ แต่ว่าเห็นระบุมาว่า ในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ซื้อนะครับ ระบุมาว่า ห้า วัตต์นะครับ นี่ครับ เปิดดูก็ จะเป็นลักษณะหลอดแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นที่สองนะครับ ที่ อยู่ในกล่องนะครับ ชิ้นต่อมาครับ ก็ โอ้อันนี้เป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวฐานนะครับ ถ้าน่าจะเป็นตัวฐานสำหรับ ตั้งโคมไฟนะครับ ก็บรรจุมาในถุง พลาสติกแบบนี้เลยนะครับ ซีลมาเลยนะครับ แล้วก็มีการกระแทกอยู่ด้านในนะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เป็นเหมือน แท่นวาง เหมือนที่ทับกระดาษนะครับ มันมันจะค่อนข้างหนักนะครับ อันนี้หนักน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เราพบครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับกับขอบโต๊ะนะครับ นะครับ สามารถหมุนไขได้นะครับ ล็อก นี่ครับ เป็นตัวนี้เราก็เอาแกนของเจ้าโคมไฟนี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วตัวนี้ก็สามารถหนีบกับขอบโต๊ะได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่นะครับ ไม่ให้เกะกะนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเรามีพื้นที่เยอะก็เราก็ใช้ฐานตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะพลาสติกนะครับ แข็งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ นี่ก็เป็นชิ้นที่สี่นะครับ เอาละครับก็ภายในกล่องก็มีอยู่เท่านี้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะแกะถุงออกนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดด้านในนะครับว่า มัน เป็นลักษณะยังไงครับเจ้าโคมไฟครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม แกะดู ชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวฐานนะครับแกะถุงออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็ มีบับเบิ้ลรองมาหนึ่งชั้นนะครับ นี่นะครับเป็นตัวฐานนะครับพอเราได้นี่มีน็อต ฐานนี้เป็นพลาสติกนะครับ ด้านล่างนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับแต่ด้านในไม่รู้เป็นอะไรครับหนักมากเลยครับ เป็นพลาสติกนะครับชิ้นแรกนะครับ แล้วก็เราจะมาดูเจ้าโคมไฟนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเจ้าตัวโคมไฟนะครับโคมไฟนี่ อันนี้ทำมาจากเหล็กนะครับเป็นโคมเหล็กนะครับเคลือบสีดำมาเลยนะครับด้านในก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ สามารถยืดได้นะครับยืดปรับได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีสายไฟมาให้นะครับ สายไฟแล้วก็นี่นะครับที่ตรงกลางสายไฟนะครับก็จะมีสวิตช์นะครับเปิดปิด ลักษณะแบบนี้มาให้นะครับ นะครับพิจารณาเจ้าตัว ฐานของโคมแล้วนะครับก็เป็นเหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กมาเลยนะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับเท่าที่สัมผัสดูนะครับ แล้วก็ สามารถยืดนี่ครับปรับระดับแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับเจ้าหัวของโคมไฟก็สามารถปรับซ้ายปรับขวาแบบนี้ได้นะครับ ปรับได้ทุกชิ้นส่วนเลยครับ ส่วนนี้ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้นะครับสามารถปรับระดับตามความต้องการสูงต่ำได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสปริงครับอันนี้สังเกตว่าจะมีสปริงมาให้ด้วยนะครับ ทางซ้ายและขวาครับ ไม่แน่ใจว่า เพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าเวลาเราปรับมันก็จะน่วงๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะลองประกอบดูเจ้ากับเข้าเจ้าฐานนะครับแล้วก็หลอดไฟนะครับว่า ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ลองดูที่เปิดมันจะติดไหมครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเอาละครับหลังจาก ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ประกอบเจ้าโคมไฟปรับระดับได้แล้วนะครับช่างประปาก็ประกอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับหรือเป็นขั้วเกลียวธรรมดานะครับเราก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะโคมไฟแบบนี้เลยนะครับตามรูปเลยนะครับ เนี่ยครับสามารถปรับได้นะครับ ความสูงนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ลองยืดสูงสุดแล้วนะครับ จะโคมไฟนี้จะอยู่ที่ความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ แต่จะสามารถนะครับ ปรับเอียงไปด้านหน้านะครับ ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ เจ้าตัวโคมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่เราปรับตามพื้นที่เลยนะครับ ว่าโต๊ะทำงานของเราเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ หรือไม่ถ้าเจ้าแถบฐานตัวนี้นะครับ เกะกะนะครับ เราก็สามารถถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปแทนได้นะครับ เป็นที่หนีบกับโต๊ะทำงานนะครับ เอาละครับ สวิตช์ของ เจ้าหลอดไฟนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่สายนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ นี่นะครับ ไฟก็สว่างขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะครับว่า สว่างแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นี่สว่างจ้าเลยนะครับ ก็จะอยู่ภายในโคมนี่นะครับ ก็จะสะท้อนลงพื้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของแสงเลยนะครับ นี่ครับ ก็สว่างพอสมควรครับ อันนี้ก็จะเป็นรู น่าจะเป็นระบายความร้อนนะครับ หรือว่าทำเพื่อมามาเพื่อความสวยงามนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ แต่ก็บางไปนิดนึงนะครับ แล้วก็สีที่ให้มาก็เคลือบมาค่อนข้างดีนะครับ เท่าตัวฐานนี่ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เวลาเราวางกับโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า ในราคานี้นะครับ ได้ส่วนลดมาด้วยก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าโคมไฟตั้งโต๊ะแบบปรับระดับได้ครับ หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เจ้าตัวแท่นเวลาเราเสียบไปนะครับ ก็จะสามารถหมุนนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาทิศทางไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ดูตามลิงก์ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ หรือจะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆต้องลาไปก่อนครับ ในคราวหน้าจะนำสาระความรู้อะไรดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ